นะครับแต่ว่าถ้าเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงก็คือวิชัยวงศ์สว่างรัศมี
ใช่วงชวัง
ซึ่งวันนี้ก็เห็นแล้วว่าเป็นวงที่สว่างรัศมีจริงๆนะครับเพราะว่า
ขยายรัศมี
ใครมาบ้านหลังนี้ในวันนี้ก็ชมกันเหมือนกันทุกคนเลยว่าออกแบบได้น่าอยู่แล้วก็บรรยากาศร่มเย็นเพราะว่าโย่งเขาจะดูแลทุกเม็ดตั้งแต่เริ่ม จากดินก้อนแรกเลยจนกระทั่งเป็นหลังนี้เนี่ย ก็อยู่ในความดูแลของโย่งคือทุกอนูเนื้อของบ้านหลังนี้เกิดจากความวิริยะอุตสาหะของโย่งกับปุ๊กจริงๆที่พวกเราจะต้องปรบมือแสดงความยินดีให้ ครับเพราะผมกับโย่งเองนี่ก็คบหากันมาตั้งแต่เป็นนักศึกษาผมเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์โย่งเขาเศรษฐศาสตร์หอการค้า30 กว่าปีล่วงมาแล้วนะครับเริ่มต้นรู้จักจากการที่โย่งเนี่ยเชิญผมไปกิจกรรมยอวาที
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ที่มหาวิทยาลัยหอการค้า
อยู่กันที่หนึ่งเลยโยวาที
และ เป็นครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาสเจอกับท่านอาจารย์ธินวัฒน์มฤคพิทักษ์
ใช่
อ๋อ
ในเวทีเดียวกันนะฮะนั่นเริ่มจากกิจกรรมแล้วก็
ใช่
คบหากันมาตลอดแล้วก็ช่วงชีวิตช่วงหนึ่งที่ต่างคนต่างต้องไปต่อสู้ก่อร่างสร้างตัวก็ห่างกันหน่อยมีแวะไปเยี่ยมเยียนผมที่ออฟฟิศบ้างที่อดัมกรุ๊ป
ครับ
ในยุคนั้นก็เป็นเกียรติที่จะเล่าให้ฟังว่าช่วงที่โย่งไปเยี่ยมเยียนผมที่ออฟฟิศอดัมกรุ๊ปตอนนั้นเนี่ยคนที่มาดูแลโย่งเรื่องกับข้าวกับปลาทานข้าวเที่ยงกันเนี่ยคือรัฐมนตรีช่วยเกษตรคนปัจจุบัน
อ้า
ถือว่าโชคดี
คือท่านณัฐวุฒิใสเกลือ
ไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ธรรมดา
ไม่ใช่ธรรมดานะคือคนมาดูแล
นี่เรื่องจริง
ครับแล้ว
คือท่านณัฐวุฒิ
ก็คบหากันมายาวนานนะครับก็ได้เห็นความเป็นคนดีของโย่งและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในยามที่ผมทุกข์เล่าให้ฟังตรงไปตรงมาเลยในช่วงที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินแล้วก็เข้าสู่กระบวนการล้มละลายซึ่งเป็นเรื่องใหญ่สำหรับชีวิตเนี่ยไม่รู้จะเล่าทุกข์ให้ใครฟัง ตัดสินใจเล่าทุกข์ให้โย่งฟังแล้วก็เริ่มต้นแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ใช้ทั้งความรู้ทางด้าน กฎหมายแต่อย่างกฎหมายอย่างเดียวไม่พอความรู้สำคัญด้วยความเป็นนักการธนาคารของโย่งเนี่ยคือความรู้ทางด้านการเงินการธนาคาร ก็ช่วยกันแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบทีละเปราะทีละเปราะจนกระทั่งผมก็นะครับสามารถแก้ปัญหาหนี้สินประสบความสำเร็จตรงนี้ต้องช่วยกันปรบมือ ขอบพระคุณในสิ่งที่โย่งเคยได้ทำให้เพื่อนฝูงนะครับก็เรียนว่า ความสุขในบ้านหลังนี้ก็คงจะอยู่ที่ความดีที่ทั้งโย่งทั้งปุ๊กช่วยกันสร้างมาโดยตลอดเนี่ยครับที่จะเป็นความสุขย้อนกลับคืนให้กับครอบครัวของโย่งนะครับเมื่อเช้านี้ระหว่างนั่งรถอาจารย์จันมา ผมก็โพสต์ใน Facebook เล่นๆว่าไปร่วมแสดงความยินดีในการขึ้นบ้านใหม่ ของโย่งวิชัยวงศ์สว่างรัศมีและครอบครัว มิตร ผู้เป็นมิตรแท้ทั้งในยามทุกข์และสุขเสมอมานี่คือนิยามของ โย่งที่ผมมีความรู้สึกได้นะครับก็ในโอกาสนี้ผมก็คิดว่า พลังจิตและก็กำลังใจจากพวกเราทุกคนเพื่อนๆที่เรียกขานว่าชมรมคนรักโย่งเนี่ยก็คงจะเป็นพลานุภาพสำคัญที่จะช่วยดลบันดาลให้โย่งปุ๊กแล้วก็น้องยาย่าซึ่งเรียนเก่งมากนะครับก็เป็นลูกหลานที่น่ารักเป็นความหวังเป็นอนาคตของครอบครัวเนี่ยก็มีความสุขทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็สติปัญญานะครับ ในบ้านหลังนี้ตลอดไปท่ามกลางกำลังใจจากพวกเราทุกๆคน
อ้าวใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ผู้ใหญ่บ้านดำดีและผู้ช่วยผู้ใหญ่
พอดีท่านอาจารย์พะเยามีงานแล้วเดี๋ยวผม
ครับ
ต้องแวะไปส่ง